สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายสมเกียรติโรจนวรกมลได้โพสต์ข้อความโดยมีเนื้อหาดังนี้ครับ มีคนบอกว่าเครื่องดักฟังแดกเดอร์เอาไปเช็คที่ปอท.แล้ว เป็นของผู้หญิงเจ้าของรถเก่าอะ แล้วเพ่เอาไปเช็คยังไงเครื่องกระซิมอยู่ที่ลุง นั่งทางในเช็คละมั้งฮ่าฮ่าฮ่าแค่ขำๆนะครับอย่าซีเรียสปลอ แล้วเจ้าของรถเก่าเขาขายไม่เอาออกด้วยหรือ และเต็นท์เขาไม่รู้หรือไงงงจัง แต่ถ้าติดตั้งมาจากรถ คงไม่เอามาวางเฉยๆที่รถในจุดที่มองเห็นง่ายหรอกเพราะก่อนหน้านี้ไม่มีลุงเพิ่งเห็นนะจ๊ะสรุปแดกเดอร์ไหนไม่รู้นะผมคิดเองนะ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีแฟนคลับมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่ากลัวจังกลัวเป็นผอช.อาชีพเดียวกับพี่สมเกียรติใครก็ไม่รู้อ่ะ ไม่เม้นต่อดีกว่านะมีเงินในบัญชี 78.25 บาทถัดมานะครับบอกว่า เห็นอจ้าเข้าไปเม้น ในข้อความแอดมินเจกับแอดมินน้อยบอกว่าเอาไปให้ปอท.ดูแล้ว แล้วอจ้าก็เขียนว่าทนายไม่มีจริยธรรม จะใช่อจ้าตัวจริงหรือไม่หรือจะเป็นสัมภเวสีสิงภาพมา อันนี้น่ะก็บ่รู้สินะอุ๊ยตายแล้วถัดมานะครับบอกว่าหน้าดำดิ้นตั้งแต่รู้ว่าทนายตั้มจะมาทำคดีให้กับลุงพลแห่กันไปหาเขาไม่นัดหมายทั้งขโยงพูดหว่านล้อมทนายตั้มไม่เล่นด้วยตั้งแต่นั้นมาหาเรื่องครอบครัวเขาหิวแสงตลอดเลยถัดมานะครับบอกว่า ไม่ใช่แดกเดอร์เอาไปเช็คจะทนายเขาแค่มาคอมเมนต์บอกแดกเดอร์ ถัดมานะครับบอกว่า นึกว่าไม่ใช่เพจทนายสมเกียรติอ่านคอมเมนต์ผู้รู้เยอะจัง เช็คข้อมูลทางทนายอย่างเดียวครับหลักฐานมีครบเถียงกันทำไม ถัดมานะครับบอกว่าเจ้าหน้าที่ AIS เขาเช็คให้เรียบร้อยแล้วค่ะเพราะ YouTube เป็นคนเช็คยอดเงินให้ค่ะอย่าลืมนะยูทูบเบอร์เขาเป็นใครมาจากไหนมั่ง หน้าต่างมีรูประตูมีช่องนะคะ ขอบอกคลิปที่เจอเครื่องดักฟังคือตอนจอดเติมน้ำมันที่ปั๊มยูทูบเบอร์ถ่ายทำแล้วมาบอกข่าวเจอเครื่องดักฟังอีกวันแต่เจอจริงๆอีกวันคือทุกอย่างมันมีข้อมูลเพราะคลิปจากยูทูบเบอร์ทั้งนั้นนะคะถัดมานะครับบอกว่าตามค่ะเห็นว่าเพจ จะไลฟ์สดเปิดคลิปเสียงที่มีอยู่จะออกมาแฉคืนนี้ทุ่มไปค่ะปูเสือรอฟังค่ะถัดมานะครับบอกว่า คุณเป็นทนายฝั่งชัยพลดีค่ะคุณทำงานของคุณได้ดีแต่ FC ตามติดชัยพลเขารู้หมดและว่าชัยพลเป็นคนดีดีจนมีแต่คนรัก ไม่มีคนเกลียดเลยชี้แจง บัญชีวัดกระจ่างหรือยังนะคะอยากรู้ถัดมานะครับบอกว่ามีเพื่อนในกลุ่มอย่าหาทำออกมาคอมเมนต์ด้วยดีจังค่ะออกมาสูดอากาศข้างนอกกันบ้างนะคะรับลมเย็นๆกันบ้างนะคะน้อง บทความล่าสุดจากคุณโซดาน้ำที่ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ซึ่งมีบทความชื่อว่าบทบาทของจอมวายร้ายกับนิยายที่แสนจะดราม่าคลิปนี้เป็นตอนที่2นะครับมีข้อความดังนี้ ในที่สุดวาระแห่งการรอคอยก็มาถึง เมื่อตัวละครเอกถูกเขียนบทให้ดำเนินการผิดพลาดในบางเรื่อง ผู้อ่านกลุ่มนี้ก็เกิดอาการกระดีกระด้าราวกับคนที่คลุ้มคลั่ง อาจจะเป็นเพราะรอคอยโอกาสแบบนี้มานานแล้วนั่นเอง จนถึงกับตะโกนเชียร์ตัวร้ายของเรื่องนี้จนออกนอกหน้าโดยหวังว่าจะให้ตัวร้ายกระทืบตัวเอกให้จมธรณีไปเสียเลย จนกลุ่มผู้อ่านที่มีสติสัมปชัญญะครบถ้วนอดคิดไม่ได้ว่า มันยังมีกลุ่มคนประเภทนี้อาศัยปะปนอยู่บนโลกมนุษย์ของเราด้วยหรือนี่ แต่เนื่องจากยังมีกลุ่มผู้อ่านที่ยังสามารถแยกแยะถูกผิดอยู่อีกมากมีทั้งที่เป็นชาวบ้านร้านตลาดทั่วๆไป ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายรวมไปถึงนักวิชาการอีกเป็นจำนวนไม่ใช่น้อย ที่ได้เล็งเห็นการกระทำอันเกิดจากแรงอาฆาตพยาบาทของกลุ่มตัวร้าย จึงต่างก็พากันแสดงเจตนารมณ์ที่จะให้ความช่วยเหลือตัวละครเอก อย่างเต็มที่โดยขณะนี้ได้มีทนายความผู้ยึดมั่นในความเป็นธรรมจำนวนหนึ่ง รวมไปถึงบรรดานักวิชาการที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้ความสามารถ ได้เริ่มทยอยแสดงความคิดเห็นผ่านช่อง YouTube และเพจต่างๆเพื่อวิพากษ์วิจารณ์ตีแผ่พฤติกรรมอันน่ารังเกียจของบรรดาตัวร้ายตามความคิดเห็นโดยส่วนตัวของผม ยิ่งกลุ่มตัวร้ายอาละวาดฟาดงวงฟาดงามากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะเผยธาตุแท้และตัวตนที่แท้จริง ของพวกเขาออกมาเรื่อยๆซึ่งมันอาจจะไม่มีผลต่อผู้อ่านที่ดำดิ่งสู่ห้วงลึกของความริษยาอาฆาตที่ก่อนหน้านี้เหล่าตัวร้ายได้ระดมกำลังการป้อนข้อมูลที่บิดเบือนให้ แต่จะส่งผลโดยตรงกับกลุ่มผู้อ่านที่มีมุมมองต่อละครเรื่องนี้อย่างเป็นกลางๆซึ่งจะทำให้ผู้อ่านกลุ่มนี้เริ่มที่จะหันมาฉุกคิดเพราะเริ่มจะมองเห็น การกระทำที่ทุเรศทุรังของกลุ่มตัวร้าย และตัดสินใจที่จะยืนเคียงข้างกับตัวละครเอกของเรื่องนี้ในที่สุด มีเซียนมวยผู้หนึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่า ถ้าจะดูมวยก็ต้องดูให้ครบทั้ง5ยก ยิ่งกลุ่มตัวร้าย เหวี่ยงหมัดสเปะสปะ เหมือนมวยวัด แต่ทำเป็นกระเฮี้ยนกระหือรือ เดินดุยเข้าใส่ในยกแรกๆ ก็ขอให้วางเงินเดิมพันไปที่นักมวยฝ่ายตัวละครเอก ที่ยังคงยืนปักหลักคุมเชิงตั้งรับอย่างรัดกุม เพื่อรอเวลาที่จะออกหมัดไปยังเป้าหมายแบบหวังผล โดยที่เหล่าเทรนเนอร์ผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้ความสามารถกำลังดำเนินการวางแผนแบบ ยกต่อยกอย่างรัดกุม และจะน็อกเอาท์นักมวยวัดตัวร้ายเหล่านี้ลงได้ในที่สุด ข้อความจากคุณโซดาน้ำ บทความล่าสุดจากคุณโซดาน้ำที่ได้โพสต์บทความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ครับ บทบาทของจอมวายร้ายกับนิยายที่แสนจะดราม่า หากจะว่ากันตามความรู้สึกแล้ว เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมาในชีวิตของคนที่ชื่อชัยพล ก็เปรียบเสมือนนิยายเรื่องยาวสักเรื่องหนึ่ง ที่ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้อ่านเป็นจำนวนไม่ใช่น้อย โดยที่ผู้อ่านต่างก็พร้อมใจกันยอมรับโดยดุษฎี เลยครับว่ามันเป็นนิยายที่มีความหลากหลายทางด้านของอารมณ์ความรู้สึก โดยผู้ที่เขียนบทได้เน้นย้ำบทบาทของตัวละครทุกตัวอย่างถึงแก่น ซึ่งเท่าที่ผมได้เคยอ่านนิยายแนวดราม่ามาตลอดทั้งชีวิต ก็ยังไม่เคยพบว่าจะมีนิยายเรื่องใดที่จะเขียนบทได้อย่างเข้าถึงอารมณ์และชวนติดตาม จนถึงขนาดที่ มีผู้อ่านเป็นจำนวนมากมายที่เกิดความเมตตาสงสาร ในชะตากรรมของตัวละคร และยังมีบางส่วนที่เกิดความชิงชังขึ้นภายในใจ จนถึงกับออกปาก ไม่ไปร่วมเผาซากสังขารกันเลยทีเดียว อันที่จริงบุคลิกของตัวละครทุกตัวในนิยายเรื่องนี้ก็หาได้มีภาพลักษณ์ที่สลับซับซ้อนแต่อย่างใด หากแต่ค่อนข้างที่จะเล่นไปตามบทแบบตรงไปตรงมาเสียด้วยซ้ำ กล่าวคือ บทพระเอกก็จะดูซื่อๆตามประสาชาวบ้านป่าทั่วไป จนหลายครั้งที่ดูเหมือนจะมองโลกในแง่ดีจนเกินไปจนไม่รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของกลุ่มตัวร้ายเอาเสียเลยส่วนตัวร้ายก็ร้ายจนแทบจะหลุดออกมาจากแกนโลกแถมยังร้ายแบบตรงไปตรงมาอย่างไม่มีอ้อมค้อม ประมาณว่าข้าพเจ้าอยากจะร้ายของข้าพเจ้าอยู่อย่างนี้ ถ้าใครหน้าไหนมีปัญหาคับข้องใจ ก็ว่ามาได้เลยเดี๋ยวข้าพเจ้าจะฟ้องแหลกแจกหมายศาลอะไรทำนองนั้น ส่วนกลุ่ม ผู้อ่านที่เคยนึกเห็นอกเห็นใจต่อชะตากรรมของตัวละครเอกแต่พออ่านมาถึงช่วงที่เกิดการพลิกผันของโชคชะตา โดยที่เขาได้กลายเป็นถึงคนเด่นคนดังระดับประเทศ ผู้อ่านกลุ่มนี้ ก็เกิดความนึกหมั่นไส้ขึ้นมาแทนที่ อันจะ เกิดจากพื้นฐานนิสัยของผู้อ่านกลุ่มนี้มาแต่เดิมซึ่งผมเดาว่าน่าจะเป็นกลุ่มคนประเภทขี้อิจฉาตาร้อน ที่ทนเห็น ใครได้ดี มีความสุขกว่าตัวเองไม่ค่อยได้จึงเริ่มเกิดความรู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจ ในทุกครั้งที่พวกเขาได้เห็นตัวละครเอกของนิยายเรื่องนี้ได้ถูกรับเชิญไปปรากฏตัวและเข้าร่วมในกิจกรรมต่างๆ แต่พวกเขาก็ยังคงเก็บงำความรู้สึกด้านมืดเหล่านี้ไว้ภายในใจเพื่อรอโอกาสที่จะเหยียบย่ำซ้ำเติมตัวละครเอกผู้นี้ในทันทีที่เกิดความผิดพลาดขึ้นมาแม้แค่เพียงเล็กน้อย